สวัสดีจ้าแม่แม่ มื้อนี้ลูกๆโตเกียวมิวสิคพากันไปงานบวชน้องสกายเนาะจ้ะ งานบวชน้องสกายโตเกียวมิวสิค น้องยูริกับก้องวายุก็ขึ้นเวทีร้องเพลงอยู่งานบ้านน้องสกายร่วมแจมกับเพิ่นพี่น้องเอ้ย สาวบึงกาฬก็เลยสิเอาคลิปตาฮักตาฮักม่วนจอยอยู่เทิงเวทีเนาะจ้ะ ม่วนๆมันๆมาให้แม่ๆเบิ่งหายคิดถึง เพราะว่าโตเกียวมิวสิคก็ปิดวงไปแล้วเนาะ อีกมื้อใดบุพ่อบิ๊กสิพาไปจวดงานอยู่ในฟินคลับ เอาเบิ่งคลิปนี้ไปก่อนพี่น้อง ก่อนอื่นก่อนไกลก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับน้องสกายโตเกียวมิวสิคนำเนาะจ้ะ ไปบวช เพิ่นจะบวชแล้วพี่น้อง ขอให้ได้บุญหลายๆ อนุโมทนาสาธุนำจ้า
เห็นเธอยินจนพอเห็นหีฟิตพูดออกมาเป็นคอ ส่วนบนก็ส่วนจุดหัวส่วนล่างก็โดนส่วนแทนน้อง กางเกงฟิตเป็นทองเป็นยืนละมองบาดน้องบาดใจ
มีที่หัวเมียเด็กนอกลา ก็อายนาที่ซื้อมาให้ไหม ใส่แล้วให้ก็วัดขนาดมันสิจักกี่บาทที่ซื้อให้ทำไม ไม่ว่าจะดูมุมไหนแค่นึกเอาที่ใจก็รู้ได้ตลอดส่วน เป็นห่วงใจพวกนั้น จะตายเป็นเย็นในเรื่องที่นอนในห้อง ห้องมีคนต้องแถวไป นอนอาจารย์เสที่แล้วไปรอด่วนมาดอกนอนจบละปากก็มองเห็น ถ้าบ่มีกางเกงยีนที่ทำได้ มักสาวใส่ยีนไอ้บ่ได้อ่าน แต่ที่บ้านรอตา ที่ว่าตายตา คันบ่อยากตาที่ว่าน้องตา ใส่โจยั่วยวนโบราณหากไม่ดอกตา มันเห็นเป็นวงเป็นเรือ อาคงเป็นตาแดงตามฟ้าตามพยาดอกตาสมบัติใส่สายรักลูกชายอายุในระเบียบใจชัดเจนแน่พวกเราก็ลา อยากไปเล่นอยากไปนอนในห้อง ไม่ห้องเราเป็นแฟนหลวงพ่อคุณพ่อ ตอนในเรื่องที่นี้ มาแล้ว มาแล้ว คนงามดังจันทราจะไปตา มาตาใจเ คนไหนก็มามีบอกว่าให้เราให้เพิ่นแน่ หามบ่ได้ดอกอาของอายมันเห็น
เฮ้
กุ้งเต้น กุ้งเต้นตาแดงตาฟ้ากับพ่อยานดอกกาสมาตาใส่ชายยังโยกยาย โยกใจละเปียกแต่เห็นชัดใจสักคนในต้องละกองหานั่งนอนอย่าใจเล่นอย่าไปนอนในห้อง ไว้ในห้องละเป็นแฟนหลวงพ่อกับซึ่งในหน้าอ่อนตอนลงให้ดึงกินอี พอแล้วกอดแล้วคนงามดังจันทางามจนฟังในตา มักสาวใจเน่
ไอ้เรื่องมันสาวคู่กันนะครับผม ไป เธออยู่บ้านหลังตัว ฉันมานาบ้านเรือน โนเธอต้องเรียนเพิ่มเรียนเรื่องโต ฉันก็โดนสอนเสียเราเธอไปเรียนฉันไปดังนาเศร้า ฉันยอมรับประดังต่างศักดิ์ศรี อนาคตของน้องผู้ดีส่วนตัวพี่มองน้องคนทำนาเหลือใจละ ใจละเห็นน้องกับผัว ในยามคิดเห็นเขาแต่กี้เขาเล่นห่วงกัน ตัวไอ้นั้นเรียนอยู่ว่าสส่วนว่าคู่คนงามอยู่ว่าสองน้อง สอนเขาเอาทำกันคักแท้ว่าลืมกันคักแท้กำมันลันฟัง มีน้ำยมน้องเห็นพี่นั้นครับบัดนี้ไปปริญญาสองเรื่องนางนอเรื่องห่วงแม่คนว่า อาพี่ไว้ออกวงไว้นะ พี่บอกว่า ก็มันมีค่าส่วนน้องยาวทอง ขอพรให้ตาดอกจังเป็นบุญน้อยก็คอย ใส่เรือออกไปมาแท้ไปมาแท้ลงน้ำตามเคยอกเขาเอ้ยอย่าไปบังเขาเลยน้องมันเคยได้พาเขาที่กะน้องก้อยบอกเคยได้ผู้ ลอยส่งไปตามพงหากินใจทำเป็นสาวผู้ที่ซ้ำไหนก็ได้ ดำที ชาวนาคือพี่อายที่เพลงตะกี้ยังมีน้องอยู่น้อง คิดอ้อมล้อมน้ำตั้งแต่ตอนเด็กตอนที่เขายังเล็กเทว่าเรื่องนางน้องสองเขาเอาน้ำกันอ้อมอ้อมกินกระพอมเมื่อเงี้ยคนหาว่าเพียง น้องเอียงเพียงผู้ตัวที่ตักกันมาลายเทว่ามีวัน น้องแพงซึ่งเป็นเลยปัก ไม่สุดใกล้จังเลย ผมเท้าหน้าได้แต่มองเฉยๆใจถึงอยากอกเลยบอกหน้าเอ่ยวาจา ชาวนาอย่างเราเฝ้าแต่คนละพี่เจ็บแสบไม่ได้เอียงกาย หัวใจผมแต่วันสายถึงคู่เดินมาเกสรนักเรียนเห็นหลายเมื่ออยากเป็นนังสือน้ำน้องที่เอาแล้วมันบอกเอาเขานั้นก็ ใช่ว่าเพียงขึ้นพูดมองว่าก็น่าชอบ สีสะพอนน้องพี่ แพ้รบแพ้รบแพ้รบทั้งรบ ใช่แล้วเจ้าภาพใช่แล้ว แพ้รบสนามรบเรา ไม่เป็นไร เอาขอแบบรูปแพ้นะน้อง
ยัง
เอาขอแบบรูปแพ้รูปแพ้ มาไหม
กลับจากแนวรบมาพบบัญเชิญดอกนาจะเดินเข้าประตูวิวาหัวใจทหารชายแดนยินทาพอโดนฟ้าผ่าลงมากลางใจไม่เคยนึกฝันว่าวันที่กลางน้องจะเจอตอนครับเดินมาโหดร้านจากการกินนอนที่เมืองของไทย ที่ไปเป็นเกียรติในงานสุดน้ำว่างเป็น โอโอเ เป่ามาเป่า
เฮ้ยมาทำไม
โอ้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  ขอบใจน้องใช่อะไร
จังไหนวะ
สุดน้ำว่างเป็นในโอ้อกหนักตา ท่วมอกทหารสู้หายแดนเดินเตียนนานรบมาแรงกลางไม่เคยแพ้ใครสนามรบชายแดนที่ดงเป็นที่ทั้งยัดอยู่ในนามนั้นสร้างมาทั่วที่ฟ้าจุดของไทยไม่เคยถอยไป ในแดนสงครามแต่แค่ทุกไม่สนามใจ รักพี่
เออมาบอกนี่แหละ
มันก็เบื่อหนาเจ้าเถอะ
มาบอกเฮ้ย
แต่แล้วทำไมสนามใจรักพี่รักมาดีต้องมีความงามข้างหัวใจแสแสงทุกทางเอามือที่สามแย่งชิงรักไปเลือกมองสองมือละเคยป้องกันชาติแต่ไม่บังอาจป้องกันหัวใจการสงครามจริงพี่ เคยมีพันแต่สงหาใจที่ข้ายับเยินก็สุดเป็นละพี่ทนสู้ได้แต่ต้องมาตายดวงแม่ก็สังเกตต้องลังน้ำตาละทุกข้ามาเชคงไม่กล้าเดินในโรงงานเก็บโอ้ยแดกออกมาเลย สุขเถิดน้องเถิดน้องมันที่น้องยิ่งใหญ่ผ่านให้พวกนี่มีได้แค่ สนามรักในอาย่อมยังพบกะสมมันใจของเฮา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  สู้ไปปอบอีกเดียวดีแต่ว่า แต่ว่าคิดว่าถึงหน้าตาเจ้าสีส่งตีนแล้วเจ้าก็เอวดีปานนี้เนาะไอ้เนาะ
เออได้อยู่ได้อยู่
แค่น้องเขา บ่มี เป็น แต่ต้องหอดทุกแนว มาเนี่ย แต่ว่าข่อยไม่หอดทุกดอกไปยังไงของวัดฟังพักฟังที
โอ้ยเศร้าเนี่ย
ว้าย ไปใส่ก่อน
เออสักหน่อยสักหน่อย
เดี๋ยวคุณพ่อแม่ข้าบังเอิญสนองกล้องว่าอยู่ครับ
จะเฝ้าลง เพ่งใช้น้องใช่ เย้ มาได้ไปทียังน้อยนะครับผม เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะพูด เมืองจากบางกอกกำฟ้าทางอีสาน คิดพอสาว เป็นอายอยู่ฝั่งเหนือ มีเจ้า คือสิ่งนั้นต้องนำตา อยากแฝงว่าอายหอบหัวใจเธอดวง เลี้ยงบนเท้าจอย คอยคอยเสมอเลย น้องคำเพลงที่ลงหัวใจสับสน อีกบ่โดน จะกลับมาหามนที่ยังมองมนในหัวใจ อายคิดฮอดเจ้าเจอหน้าคิดฮอดพี่ บ่อยากให้ น้องนี้ต้องเสียใจ มาทำงานได้ เก็บเงินสู่ขอสาวไว้ มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ขอเอวบาง นางบางแล้ว ขอเจ้าเรียง เธอ ส่วนหัวใจคงอยู่กับ เธอ เธอ เกินฉันเธอ นั่นนำไป ไอ มากับฟ้าอย่าลืมอ้ายเด้อ เฮ้ย เฮ้ย หมุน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  อายคิดฮอดเจ้าเตือคิดฮอดพี่ บ่อยากจากไปนี้ น้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจ มาทำงานสร้าง จะเป็นสู่ขอสาวไว้ มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ขอแล้วบ้าง นั้นว่าแต่สา สิบบาท เรียงรัก น้ำตาไหลหลังส่วนหัวใจคงอยู่กับหัวใจ อยากแต่เศร้า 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 อยากแต่เศร้าโอ้สภาพผู้เดาดีเถอะวะอยากแต่เศร้า อยากแต่เศร้า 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 นั่นมันไฟ ละลายมา ไอ้เดินสนามมากับฟ้าอย่าลืมไอ้เด้อ เฮ้ย สังต่อไปฮะเอาเลยครับผม
อ้าวขอเพลงมาให้ไปร้อง แม่รักแม่รัก แม่ที่ดีแม่ที่ดี แม่ที่ดีคือแม่ข่อยนี่แหละ มองที่ใส่แล้วก็บ่รู้ นี่แล้ว ข่อยเต้นกวนสตีแม่ข่อยเออแม่ข่อยเนี่ย แม่ข่อยคือเต้นกวนตีนแต่ว่า ลืมใจจังมาเชิญแม่ฮะแต่จังลืมมาหลังน้ำตาไอ้เอาไปเป็นสตองน้ำตาท่าทางกับพี่แทนที่สนิทเอติดกองเขาคือเด็กที่เขาทองกับไปให้น้องมาได้กันเจ้าของคนเดิมเข้าไปให้น้องมาได้กัน
จะละมาจับพิมพ์ใจของใจแล้วก็ได้บอกกันเปิดไปแล้วบอกนั้นแอบรักกลับไปนับฝันพอพันลายดีแม่ห้องหาเสน่ห์เด็กกว่าสาวๆนักเรียนมอ
เจ้าจะปะสาวนักเรียนมอ โอดน้องอายจึงต่อจะจังทางแม่ห่างคนกลางเขาได้เอ่ยหรืออีกแม่มาตั้งเขามาได้คือเลวนั่งคือเดินคือตอนดับหัวว่าเป็นอาภาอาหายหากเลยเป็นก็รอตัดที่รักอาคนซึ่งแม่ห่างผัดไฟ
สบายใจได้คิดในไกลได้พูดได้คุยเบาสวยๆจะพบกันโตแล้วเฮาเลยเนาะเรือยังจะเป็นแม่ฮักกะบ่ได้ห่างคือรอสงกรานต์จะพงมาพรปีนี้เนาะสวัสดียม
นิยมนิยม
แสน อยาก
ให้นักคุณจะลองอยากลองเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างไม่ซ้ำอารมณ์เป็นเด็กในแรงแค่แล้วแต่ตาถึงปีละที่ผ่านมาก็เป็นปัญหาเรื่อย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย เอ้ยโอ้สาวแม่ห้างนางพี่ดาวดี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 สมประการน้ำดีคือสิ่งดีๆต้องการอันต้อง
ยังไง
จอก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  อาเคยจอโดนไงมาเล็กคนละตามสั่งมันก็พังสั่งมันก็หักจังไม่พอได้ลงดีที่ดี กับแม่
แล้วได้กันเลยตัวอะไร ไอ้อยากรู้จักลองอยากลองเป็นคนสร้างสมแม่ห้างไม่ซักอารมณ์เย็นจริงในหลักกันแล้วจะตาถึงเวลาที่ผ่านมาก็เป็นปัญหาได้เลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย
คำเอ่ยอุปสรรคแม่ห้างนางมีตาเด็กที่เจอสมการนั่นเองคือสิ่งที่ต้องการพ่อ
แต่ไอ้มาจับตัวว่า
กับสิ่งปีนึงกูมองยังได้ยิ้มตลอด
แม่
ความในใจ ไอ้หาไหมวะ มึงสิยิ้มยังกระดอกกระเดียเลย
เห็นผู้สาวเห็นผู้สาวมานี่ได้ยิ้ม
เห็นผู้สาว
แม่
โอ้ย ยุ่งหวานเหรอ
ดีดี
ให้อยู่ในฟ้าที่รักดังฟ้าเยอะถึงสวยเซ็กซี่รักดังฟ้าเยอะเป็นผู้ชายชอบเซ็กกับฟ้าเยอะยาวไปยาวไปเอาไปเลยกับฟ้าเยอะอยู่ในฟ้าที่รักดังฟ้าเยอะถึงสวยเซ็กซี่รักดังฟ้าเยอะเป็นผู้ชายชอบเซ็กกับฟ้าเยอะยาวไปยาวไปเอาไปเลยกับฟ้าเยอะ เธอยังอยู่ในฟอ ขวาซ้ายขวาเธอยังอยู่ในฟอ ซ้ายขวาซ้ายเธอยังมาเสียหยอก ฉันรักฉันละเอียดคงไม่เสียทุกตอนได้ยินดอดูใจมาได้คนละตามสายมันก็พังจากทางมันก็หักจังไม่พอจะดอกเสียง กับแม่ เสียงจากสาระเนี่ยไม่เก็บได้ไหม ขอบคุณครับ ขอเสียงปรบมือให้น้องยูริกับไอ้ก้องว่าอยู่ในครับพี่น้องครับ พี่น้องครับผม บ่ได้มาง่ายๆ นะนี่ อันนี้ค่าตัวชั่วโมงละ 25,000 อันนี้ค่าตัวละชั่วโมงละ 250 อ่ะ หนึ่งผลงานเพลงช้าครับผม ให้พี่น้องบ้านเฮานะครับผม เป็นเกียรติหลายนะครับ น้องชาย เดี๋ยวมาร่วมแจมเนาะ ในช่วงนี้แล้วกัน หนึ่งผลงานเพลงช้า
เพลงช้า
เพลงช้า
โอ้โห ฝากติดตามผลงานเพลงด้วยนะครับผม cover เพลงอะไรนะ
เพชรบ่ดี
cover เพชรบ่ดีนะครับผม สกายโตเกียวมิวสิค แล้วก็ก้องวายุโตเกียวมิวสิคนะครับผม ฝากไปดูใน YouTube ด้วยนะครับ
ทางช่อง
ข้อ
โอ้
ช่องโตเกียวมิวสิคนะครับ
ช่องคลอด
ครับ อ่ะ เพชรบ่ดีครับ
โอเคครับ ยูริอยู่กลางห้อง ยังมีแหงเนี่ย เพลงน้องก่อนก่อน
มีวัยรุ่นที่อกหักมาไหมเนาะนี่เนาะ มีผู้ใดอกหักก่อน ก็มา ใส่ถุงยีนผ้าขาวสไตล์ผู้บ่าวไทย เสือร้องหวย
หาของนางเอาเด้อแม่เด้อ
เซอร์ไพรส์มากนะครับผม โอ้โห สวัสดีนะครับผม FC นะครับ
โถมาไกลข้างขนาด ผู้ดีว่าทุกอย่างมันต้องลงเอยจังสี บ่โทษเจ้าดอกคนดีให้เจ้าพ่อคนที่ดีกว่า เฮ็ดหยังโคกายบ่ไปบ่มองไม่ยอมบ่
ว่าเจ้าบ่มีตา บ่แม่นบ่ ครับผมอัดสารต่อครับทีมงานกันเลยกันครับ
ครับผมส่งต่อ
ครับผม
พี่เอ็มรัชโนฮูตันแล้วกันฮะเอาโมเมนบอก
ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องขอบคุณครับผมเสียงปรบมือเป็นเสียงรางวัลน้ำใจครับขอบคุณหลายๆครับนี่ครับได้ครับนี่แหละ
อ่ะ เสียงปรบมือเป็นเสียงรางวัลน้ำใจ
ฝากไปด้วยนะครับผมก้องวายุโตเกียวมิวสิกนะครับผมแล้วก็สกายโตเกียวมิวสิกนะครับแล้วก็
อ่ะ
น้องยูริโตเกียวมิวสิกนะครับฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
น้องยูริ มาไล่หาแสนนะเด้อ มาไล่หาแสนเด้อ พอดีๆเด้อ
ขอบคุณด้วยกันแล้วกันนะครับ
ขอบคุณครับ อย่าลืมเสียงตาน้อยเสียงจากสาราได้อายเด้อ
ครับขอบคุณ
เพราะตอนนี้คอยจะถือบักแต่เอาจักบาท
โอ้ยบ่ทันลืมบอกกับเพลงที่ขอมา หมอลำผู้หญิงนี่ลืมแล้วเดี๋ยวนี้ ขอบคุณนำกันแล้วกันนะครับขอบคุณน้องๆทีมงานจากไทยโตเกียวมิวสิกกันแล้วกันนะครับมื่อนี้ขอเสียงพี่น้องคนบางมวลดังๆเลยครับ ท่านเมาเนี่ยครับ มีคนบ่ท่านเมาบ่เนาะ อ่ะถึงมารอบนี้ครับฝากตอนเป็นกอลองกอล่ำฝากตอนเข้ามาคุ้มซื้อในรอบนี้ครับเอาใจเพลงเพื่อชีวิตป้าป๋าหน้าเวทีอาจารย์ลงศูนย์ ถึงชั่วก็ผัวเธอครับ วันสิพิเศษมือแสกเนี่ยมือแสกไปนั่นนะครับ เสียงอยุ่ใสเสียงหมอลำนี่นะครับอยุ่ใสแล้วบัดนี้ หนึ่งในดวงใจอายบ่มีไผ นอกจากภรรยา ยิ่งอื่นต่อมาอายสิถือมาคนน้องหัวใจ สิสัวดีปันใด พี่ก็คือน้องผัวเจ้า เศร้าคึกลายสะเดอละอา ร้อยไอไปตามประสา เป็นบางครั้งเป็นบางเทื่อ นอกเหนือนี้พี่บ่ได้ เอาใจมันดอกก็เอา หัวกินเหล้าเจ้าสู้ แต่หูอยู่แต่นั้นดน สัวใจที่ดีเจ็ดหน อย่าบ่นเลย เดินนี้ อาย พิเศษผู้ชายที่รักครอบครัวทุกท่านเลยนะจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ย เอา ถึงช่วงก็บัวของเธอเด้อลา
ขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนนะคะ
บ่หูที่ว่า ไอ้ฮักลูกเมียสำได
ขอบคุณทุกคนที่มาชมนะคะ
มีเจ้าผู้เดียวหูจักไอ้บ่ไอ
ขอบคุณค่ะ
รู้สึกถึงใจความในสามีมัน